ความโกรธคือความรุนแรงที่ซ่อนอยู่ในใจคน เมื่อเกิดความโกรธขึ้นมา เราควรเยียวยาความโกรธอย่างไร หนึ่ง ควรกลับมาหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เพื่อเรียกสติ สอง ควรเดินออกมาจากสถานการณ์ที่ก่อให้เกิดความโกรธ สาม ควรล้างหน้าด้วยน้ำเย็นๆ เพื่อคืนความสดชื่นรื่นเย็นให้แก่ร่างกายและจิตใจ สี่ ควรงดพูด งดตัดสินใจในระหว่างนี้ห้า ควรหาอะไรสักอย่างหนึ่งมาทำเพื่อเป็นการถ่ายทอดพลังงานของความโกรธไปสู่กิจกรรมที่อยู่ตรงหน้า หก เมื่อใจเย็นลงแล้วให้พิจารณาถึงโทษของความโกรธ และเจ็ด หามุมสงบสวดมนต์หรือนั่งสมาธิและเจริญเมตตาภาวนา ใครปฏิบัติตามหลักการดังกล่าวมา ความโกรธจะไม่ลุกลามเป็นความรุนแรงและความเกลียดชัง คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ ในกลอนดอกสร้อยร้อยแปดกล่าวถึงความโกรธเอาไว้ว่าความเอ๋ยความโกรธมีแต่โทษทำจิตให้ผิดผัน หมดความสุขสงบใจไปทุกวัน เพราะดื้อรั้นถือโกรธพิโรธแรง จะเลี้ยงความโกรธไว้ทำไมหนอ เหมือนแกล้งก่อกองเพลิงถลิงแสง ให้อภัยเสียเถิดหนาอย่าคลางแคลง จิตแจ่มแจ้งแผ่เมตตาผาสุกเอย